ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 48 ชั่วโมงก่อนที่รูเบน อโมริมจะเข้ารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้วันจันทร์ ก็คนใหม่มาคนเก่าก็ต้องไป รุดฟานิสเตอรอยก็จะเป็นผู้จัดการทีม ขัดตาทัพ ในนัดสุดท้ายที่พบกับเลสเตอร์คืนนี้ ซึ่งรุดฟานิสเตอรอยได้คุมหลังจากเอริกเทนฮากโดนปลดไป 4 นัด นัดที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ในคาราบาวครับ นัดที่พบกับเชลซี นัดที่พบกับ PKOK และนัดนี้จะต้องมาเจอกับเลสเตอร์ในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งรุดฟานิสเตอรอยตอนนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะ 2 เสมอ 1 เหลือนัดนี้ออกมาเอาใจช่วยรุดฟานิสเตอรอยตำนานของเรา ซึ่งใครหลายๆคนก็อยากให้รุดอยู่นะ ซึ่งตัวผมก็อยากให้รุดอยู่เหมือนกัน แต่รุดมีฝีมือขนาดนี้ก็ต้องบอกกันว่าอโมริมเนี่ย มายูไนเต็ดครั้งเนี้ยเขามาพร้อมทีมงาน ซึ่งใครหลายๆคนก็อยากจะให้รุดอยู่ แต่รุดเซ็นสัญญามาด้วยผู้ช่วยผู้จัดการทีม และอโมริมมาพร้อมทีมงาน โอเค ถ้ามันตกลงหาทางกันได้รุดก็อาจจะได้อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะลดบทบาทลงหน่อย แต่ซึ่งรุดมีฝีมือมากกว่านี้ เขาสามารถเป็นผู้จัดการทีมอื่นได้ สามารถเป็นเฮดโค้ชทีมอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งเป็นอย่างมากก็แค่โค้ชกองหน้า ถ้ารุดจะต้องอยู่ยูไนเต็ดอะหรือที่ใครหลายๆคนบอกเป็นโค้ชกองหน้าให้ยูไนเต็ดก็ได้ รุดมีฝีมือมากกว่านี้ รุดเคยให้สัมภาษณ์ ผมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ผมคิดเรื่องนี้มาอย่างดีเมื่อผมมาที่นี่ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการ ผมรู้ว่าการมาที่นี่เป็นโอกาสที่พิเศษ และผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในบทบาทผู้ช่วย ผมมีความทะเยอทะยานอย่างชัดเจนที่อยากจะคุมยูไนเต็ด แต่ผมเนี่ยเซ็นสัญญา 2 ปีในตำแหน่งผู้ช่วย และผมยังคงอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ หลังจากที่ผมเข้ามาคุมทีม สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องทำให้ทีมมีมั่นคงด้วยผลงาน ทันใดนั้น เราก็ได้ลงเล่นไปแล้ว 3 นัด ซึ่งมันผ่านไปไวมาก และเกมสุดท้ายจะมีความยากเสมอ และเจ้าตัวยังทิ้งท้ายอีกว่า แฟนบอลยูไนเต็ดจะอยู่ในใจของผมเสมอ ความรักที่ผมมีต่อพวกคุณทุกคน มันเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้ และเป็นแบบนี้มาโดยตลอด เสียงเชียร์บนอัฒจันทร์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดที่ผมได้รับมันช่างยอดเยี่ยมมากๆ ผมจะเก็บความทรงจำนี้เอาไว้ ผมจะรักษามันไว้ตลอดชีวิต นี่คือคำพูดของรุดฟานิสเตอรอยก็ มีนัยยะ อาจจะเป็น นัดสุดท้ายที่เจ้าตัวจะออกจากยูไนเต็ดเป็นครั้งที่ 2 ในฐานะนักเตะก็ออกไปแล้ว อันนี้มาในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีม แล้วก็ในฐานะกุนซือชั่วคราว อย่างที่ว่านะ อโมริมมารุดก็ต้องไป โอ้โหดาเอนโดฟิน ก็ อยากจะเอาใจช่วยรุดฟานิสเตอรอย 4 นัดเนี่ย ชนะให้เฮียหน่อย นัดสุดท้าย สู้เพื่อยูไนเต็ดละกัน อยากเห็นรุด วางมือจบกับยูไนเต็ดแบบ สวยๆนะ จอนว่ารุดมีฝีมือกว่านี้ไม่ต้องมานั่งเป็นแค่สตาฟโค้ช หัวหน้าโค้ชกองหน้าอย่างที่ผมบอกอะรุดสามารถไปคุมทีมอื่นในลีกพรีเมียร์ลีกได้หรือในลีกอื่นได้ ก็ไม่คิดเห็นไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย